จ้าเอ้ยเดี๋ยวเข้ามาเขาพูดมาให้เด้อดอกไม้
คุณยายก็นำมา
มากระตั้มมาให้อะไรย่าสู่ก็มี สู่ไปให้โชคให้หมานได้
จัดไปให้ยายจัดไป
งวดนี่ให้เก่งเก่งเลยสองโต้ก็ได้จ้าสู่
เดี๋ยวผมจัดทางนี้ให้ยายจัดทางนู้น
สาธุให้เจ๋งๆเลยเนาะยายเนาะ
ให้เก่งเก่งเลย
อืม
นี่เข้ามากันตั้มมาให้ก็มีนี่
ยายจัดทางนู้น
ทำมาก
เที่ยวเด้อย่าเอ้ย
โอ้
จ้าเอ้ย
อันนี้ตำมาให้น้ำเนาะ
ตั้มมาให้พูด
ตำมาให้แล้วเรียบร้อยโอ
ตั้มมาให้เยอะเลย
้มีบุหรี่น้ำ
มาให้พร้อมเลย
หมากคู่โอ้มีน้ำแดง มีโอ้คุณยายนี่ก็แสดงว่าได้โชคได้ลาบนี่
นี่เด้อเงินแดง
ดีใจเนาะยายเนาะ
จ้ะวันนี้ ตัวนี้
วางข้างล่างก็ได้ย้ายว่างไกลๆสารนะวางข้างล่างก็ได้
วางข้างล่างเดี๋ยววางทั้งหมดแหละ
วางข้างล่างนะครับฝนลมฝนหยังตก
เดี๋ยวจะเอารวมกันนะ
เราขาวก็มีเด้อจ้าเอ้ยนี่กินกินให้อิ่ม
โอ้ อืม มีน้ำด้วยเนาะ โอ้โห ตกหมด
บอกเราให้ว่างข้างล่าง
ว่าคนผู้ให้ค่ะจ้าเอ้ย
ตาคือหาย
มันบอกให้ว่างไว้ข้างล่างยังวะว่างไว้ข้างล่างสารนั่นเออ
ข้างล่างก่อนยายครับผมเดี๋ยวเปิด
เปิดไปคนน้ำ
เดี๋ยวเปิดให้ท่าน
อ่ะเปิดนะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆทอน
แม่ยายตะ
จ้า
แม่ยายตะยูนที่อยู่บ้านนู่น
อืม
บ้านยางที่ว่าขี่ซาเล้งไง
แกถูกเยอะแล้วแกก็มาช่วยทำความสะอาดด้วย <laughs> ขยันนะ
เอาไปหมดแล้วถือเงินมาเอาไปหมดแล้ว
อ๋อ
ให้ลูกไปเรียนอีกคนเดี๋ยวไปเรียน
อ๋อให้ลูกไปเรียนหมดแล้ว
บ่ คนมาเบา
อ๋อ
บ่ให้ได้เงินเอาเงินไปก่อนเลย
<laughs> อ่ะอาจารย์คุยว่าจะที่จะทางบอกกล่าวก่อน ก่อนที่จะมาขอกันนะครับมาติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับ อาจารย์โกยวันนี้เราก็มีของเส้นไหว้นะครับต่างๆครับอาหารหวานข้าวเหล้ายานะครับทุกอย่างนะครับเราก็เตรียมมาให้ท่าน
ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยของมัก
ทุกสิ่งทุกอย่างของมักนางล่ำก็เอามาให้
อืม
ช้างม้าก็เอามาให้เพื่อนนะครับเอามาให้เพื่อนมดนะครับ นี่นะครับวันนี้จัดแจงเตรียมเพราะว่า อ่าถือว่า ท่านก็ให้ถูกอีกหนึ่งที่สถานที่ที่อาจารย์โกยมาขอที่นี่แล้วก็ให้โชคให้ลาภ
เหมือนพระธุดงค์
แล้วก็ให้ชาวบ้านให้คุณยายก็ถือว่าถูกคุณยายบอกว่าฝันตัวเลขตรงกันยายก็ไปอัดเต็ม ครับก็ถือว่าได้ อ่ะวันนี้นะครับ
โอ้ให้ทุกคนเด้อผู้ก็ยากก็ได้ให้อืมจ้าถูกให้ถูกให้ยากมาถึงอีกเด้อจ้าถูก
เดี๋ยวตั้งให้ดูยาวๆไปเลยทีนี้ ตั้งตรงนี้แหละ
ฮ่าฮ่าที่ลงเลย
อ้าวฝนเริ่มมาอีกแล้ว
ฝนมาอีกแล้ว
ฝนอย่ามาเด้อฝน
กูเอาผลไว้ก่อนเด้อให้เอาก่อน
ให้ทำพิธีแล้วก่อนเนาะ
ทำพิธีแล้วก่อนเด้อตายายเด้อ
หอบชบ
อืม อาจารย์โกยได้เสื้อสวยนะ
เสียเขาให้เมื่อกี้
เสีย <laughs> เสียใจดีเนาะ
อืม อ่ะ ยกถวายเลยเนาะ
อ่าให้อาจารย์ปุ๊กยศถวายอ่ะ
ถวายเลยครับ
ครับ
ปัจจัยทั้งหลายที่ เอฟ ซี ฝากมาให้
ครับนี่ครับ
เป็นค่าครูค่าขันให้อาจารย์โกยได้ทำพิธีได้เปิดโชคเปิดลาภ ขอบารมีปู่ย่าตายายขอเจ้า
อืม
กระดาษเปียกกระดาษเปียก
ที่เจ้าทาง ให้มาให้ถูกให้แม่น ให้โดน
นี่นี่ถุงเอาข้าวใช้ถุงนี่ ถุงนี่ก็ตั้ง
ฝนก็เริ่มตกมาแรง
นี่ ก็นั่นมันง่ายนี่เอาถุงไหน
ครับ
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปคนนะ
มาเดี๋ยวก็ไปนางสูบบุหรี่ใจเย็น หน้ากระดาษผมไอ้ยัง
รับโชครับลาภด้วยกันต้องใจเย็นๆเนาะ
ถูก เอา
ใจห่อนมาได้เดี๋ยวก็ง่ายเลย
เทียนใส่ไว้ด้วย เทียนใส่
ขอขอบคุณ
เอฟ ซี ท่าน
ขอขอบคุณ เอฟ ซี และขอขอบคุณตาขอบคุณยายที่ให้หวย
อืมครับ
มีพระธุดงค์ก็อยู่ด้วย
อืม
ก็ยังก็ย่างเบิ่งตัวจะถึง มันย่างมาบ่ถึงสิ
อืม
บ่ใช่ว่าไปเบิ่งบ่ได้สิกินกันบ่บ่ไปว่ะ
อืม อาจารย์โกยก็กำลังทำพิธีนะครับก็เราก็มาดูกันยาวๆนิดนึงนะครับ
พิธี ตบบุรีให้ตายเลย
เพราะว่าเราต้องมาทำพิธีไม่ใช่มาเลยเอาหวยเลย บางคนก็ได้เลขอะไรเลขเลขอะไรนะครับไม่ใช่มาถึงจะเอาแต่หวยเราต้องบอกต้องกล่าวต้องทำพิธีกันก่อนนะครับ
เออ เออ จะเอาปากกาลูกเดียว
<coughs> บางคนก็ว่า ได้เลขยังเลขยังนะครับ คนแต่ละคนกว่าจะได้เลขกว่าจะได้ตัวเลขแต่ละตัวก็หา
เพื่อที่จะของคน
ยากยาก
เพื่อจะของคนมากเนาะ
ทำก็จะได้ยากยากครับ
เออ
เกิดสิได้มา
อืมดู
พอได้มาเจ้าก็เอาไปอ่านหมด
ของเส้นของไหว้เยอะแยะเลยวันนี้
อย่าอ่านเรื่องวันนี้เด้อ
เจ้าก็
เพื่อนคนบ่อัน
เจ้าเจ้าก็เห็นใจลูกแน่เนาะ
อืม
อันเพื่อนคนกันบ่ได้มาหยาบเพิ่นก็ไปไหนไปไหน
ครับ อืม
ถามมาถามมาหันน่ะ
อาจารย์โกยกำลังทำพิธีอยู่นะครับก็มาติดตามชมกันครับ
อ่ะดูกันไปยาวๆเลย
เอาเอามาคือมา
มือนี้มีแต่คนแต่งตัวรอ
แมสนะมึงทำไม
อืม
แมสมึงนะเดี๋ยว จะไปกินที่บ้านเลย
โอ้ยห้องหลอกงาเอ้ยได้ฝนมันตกมาแห้งเด้อ
ห่มอยู่ห่มอยู่ฝนมาอยู่แต่ห่ม อย่าฟ้าร้องแล้วกันฟ้าร้องนี่เอาโทรศัพท์นี่โยนไปไกลๆเลยเด้ <laughs> ไลฟ์สดอยู่ผู้เดียว <laughs> ฟ้ามันจะดูดฟ้ามา
อ่าอาจารย์ สาธุ สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เนาะเปียกกระซ้ามันเถอะ
ฝนตกแห้งแล้วครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แต่ว่าเขาไปยูทูบเบอร์เพิ่นได้เดี๋ยวโทรศัพท์มันเปียกน้ำ
เอองาน
สัมพุทธัส
อ๋อ
เอา
สะ
ครับครับโอ้
กล่องมาแล้วไง
มันจะเปียกน้ำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เออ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 
เปียกน้ำมากค่ะ
สัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง สังฆังปสิทธิเม จอโมตาใหญ่เอ้ย กับเลขคนเจ้าเต้า ไอ้เต้ากรุบงวด
ครับ
งานเป็นก็ที่งานหนึ่งเราคุยกันได้
กำลังเริ่มทำพิธีครับกำลังเริ่มนะครับเดี๋ยวตัวเลขอีกสักครู่นะ
อืมเก็บเป็นเมตรใช่ไหม
โอ้ยฝนจะตกแห้งเลย
ตกกระซ่าต่อขึ้นเนาะ
โคตรนอนนอนยายเนาะ
ขึ้นเนาะขึ้นเนาะ
เพื่อสูบเอาสู่อาลาเหมือนกัน
เนี่ยมาหน่อยมันจะใส่หรอ <laughs> ง่ายอย่างมาหน่อยน้ำบ่เนี่ย
อืม อาจารย์เขียนให้เลย
ដកចេញយ៉ាងไกไกដកចេញយ៉ាងបឺចេញចុះ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
เอาโชว์โชว์ให้ เอฟ ซี ดู
ขอบคุณอาจารย์โกยมากครับ
หลายๆหกห้าหนึ่ง
ชัดเจนไหมอาจารย์ ชัดเจน
หกห้าหนึ่งกับแปดสองนะครับ สวยครับอาจารย์เลขสวยครับ
มาเด้อ ลูกหลานจะได้มาตกมาแต่งมา
มาแค่ปูกับยาเพิ่นมาให้
มาแซ่ปู
แฟนคลับเอฟซี
ปูกับยาเพิ่น
สุรินทร์นิวทุกคนนะครับ ขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อ
สาธุสาธุสาธุเอออาจารย์เด้อขอให้ ออกมาตรงๆเด้อสาธุสาธุสาธุ
หาถุงให้อาจารย์ด้วย ใส่คุงใส่ของกลับด้วยค่ะอาจารย์จะล่าเอาอย่างกลับ
นี่ครับ
อ่านะครับ
ก็เหมือนแม่
อีดอกมา
อ่ะ รายชื่อนั้นเอาไปด้วยอาจารย์
เอาไปด้วยไปสวนไปด้วย
เอารายชื่อไปสวดให้เขาด้วย
ที่เขาบูทนาสาธุมาใช่ไหม
อ่านี่ที่คนที่
เอฟ ซี เขาดูเอฟ ซี เขาดู
สาธุมาชื่ออะไรบ้าง
กัลยาเพ็งบุญมา
อืม
ชมพู่ พรกก
อืม
พัชรี
อืม
ลิ
อุ้ยอย่างไปเลย
เวอร์เซต
อืม
สมใจ สติ สถิวิ ปา ปานัท อ่านเราเต้
อืม
ปานัท นิชา ยินนาภา ในวงเล็บอีฟ สุพันธ์มณี
จ้าก็เห็นหูดูเนาะ
บุญคุ้ม ชัยเทศ
อืม
สาธุ
สาธุสา
ตกหล่นพี่สงวนด้วยพี่สงวนด้วยคนหนึ่ง
ที่สงวนหงกา
ธุพี่สงวน พี่สงวนเมื่อกี้
ที่สงวนหง
อ่า
ในซอง
กา
โอเค
ในซองพี่สงวนให้มาด้วย
สองพี่สงวนด้วยเออ
นะครับ ซองของพี่สงวนด้วยสาธุ
โบด้วย
สาธุ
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 อ่าขอบคุณพี่สงวนด้วยนะครับ
สาธุ อิมัตสมิงเตวสังสังปมิทุตยมปิมัตสมิงเตวสังสังปมิตตยมปิมัตสมิงเตวสังสังเปมิโยเว
สงวนหงกา
สาธุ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 
งแข่งเจริญเอาเจ้าครุกงวดเนาะ
สาธุเราครุงวด
เจ้า
ขอให้
เงียนี่
อาจารย์
ปังๆหน้าเจอกันใหม่
เงียเงียนี่ก็เจ้าติดเฮ้ยนี่บติ้งเนาะ
อืมสาธุสาธุ
สาธุ ขอบคุณตายาย
อ่ะ